สวัสดีทุกคนวันนี้จะมารีวิวของที่เราได้กันนะ
ตัวใหญ่ตัวเล็กอะ
จิบจิบมันเอากรรไกรออกก่อน ให้ทีมนะ จิบจิบจิบ
ก็ดู แปดตัวแล้วแปดชิ้น
อันนี้ของอาร์ตทอยใช่ไหมอันนี้ก็ของอาร์ตทอยใช่ปะ
แล้วก็กะดูซิมันก็
คือของลาบูบูโอ้ย
สี่ แปดตัวก็จานละ
ที่เอาที่ติดโทรศัพท์เราติดทำเร็จเราอะเนี่ยมันติดไม่ได้อะ
สี่ตัวใช่ไหม พอได้ไหมล่ะ
เราแต่ก็เลยเอาอันนี้ออก
มันเป็นดุมันเป็นชิ้นมันเป็นตัว
สวัสดีเธอ อีกอันนึงนะทุกคน
เออถ้าเป็นตัวก็มาเป็นตัวแล้วสิ
ฟูฟู
ใช่ไหม
ว้าวฟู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 
เออนั่นแหละ
เราจะมาพากย์เสียงแต่ตัวละครกันนะ
15ตัว
มาตัวนี้เหมือนปลาข้างบ้าน
ก็จานละห้าตัวมันน่าจะพออยู่นะ
สวัสดีเธอ ขอดูหน่อยดิมันคืออะไรอ่ะ
เออตัวใหญ่ตัวเล็กมันก็ไม่เห็นอ่ะ
จ้าใหญ่สุสะสะแสะแสะ
เหรอ
ตัวต่อไป
เดี๋ยว
ขนนุ่มนุ่ม
งั้นเอา15ดีกว่ามั้ง
ขนนุ่มมาก
เดี๋ยว เดี๋ยว
สวัสดี
จานละเจ็ดแล้วกันเอามาเอาจานละเจ็ดตัว
หนูคิดถึงทุกคนมากเลยนะสำหรับพี่ออโจ อยากให้ตกนายกมากกว่าพี่ออโจ้
ก็ 14ตัว จานละเจ็ดตัว
น่าจะตกนายก นายก นายก
ก็หมดจานแล้ว
ไม่ไม่ ต่อไปสกุชชี่พูดไม่ได้เลย
ถุงนี้ห่อที่โลนึง
พูดไม่ได้จริงๆชึบ สำหรับสองตัวนี้ชอบมากเลย นะ เหมือนของจริงแต่มันจิ๋วอะคนใครเป็น